เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนสีกระดานนะครับเปลี่ยนสีกระดานแป๊บหนึ่ง เพื่อความสบายตา สำหรับท่านผู้ชมเนาะ เพราะว่าคนนี้เขาซื้อลูกเล่นมา สีกระดานก็เลย อาจจะไม่เหมือนปกติ นะครับ คนที่เขามีเหรียญเยอะๆเขาเอาไปซื้อซื้อเบี้ยซื้ออะไรอย่างงี้นะครับ แล้วผมก็ว่าจะเอาไปซื้อเบี้ยเหมือนกันนะ <laughs> ซื้อให้มัน สวยๆเนาะเพื่อความสวยงาม อืมเป็นอะไรดีนะ เป็นมาตรฐานหลังดีกว่า พบห้าแต้มเดินก่อนนะครับ โอ้เป็นโจร สรุปแล้วไม่ใช่คนดีนะนี่เป็นโจร กองโจร โจรก่อนพบ มาตรฐานหลังเข้าตำราเลยครับนั่นไง เข้าตำราเลย <laughs> อืม ตัวนี้ตัวนี้ เดินทรงนี้ดีกว่า เกมที่หนึ่งนะครับเกมนี้เป็นเกมที่หนึ่งเป็นวิดีโอชุดที่สอง ในชุดวิดีโอปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เริ่มศักราชใหม่ ขอบคุณทีมงานทุกๆการติดตามทุกๆการรับชม ทุกๆคนที่ร่วมไลฟ์สดร่วมกิจกรรมซ้อมหมากฮอสกันนะครับ สวัสดีปีใหม่อย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่ง เขาแทรกกินสอง มีข้อแลกเปลี่ยนให้เรา คือคือการแทรกกินสองนะครับ กินมา ต่อไปเข้าฮอสดีกว่า คนนี้มือไม่ธรรมดาแน่ๆนะครับ เดินได้ขนาดนี้ ผมไม่ต่อนะครับผมไปเข้าฮอสเลยดีกว่า ไปครับ เราจะเล่นกันสี่เกมนะครับ สี่เกม อ้าว เขาเส้นให้เรากินก่อนแล้วค่อยเข้าฮอต อ๋อ คือเขาจะเข้ากิน ถูกไหมนะ เข้าไม่ได้นะ โดนฆ่านะ เนาะ มันต้องโดนฆ่าเดี๋ยวแกคิดผิดแน่ๆเลย ผมก็ฆ่าได้เหมือนเดิม <laughs> ผมก็เดิน สิบเอ็ด ไป สิบห้า แค่นั้นเองนะครับ แกคิดผิดนะเนี่ย เกมที่สองนะครับ เกมที่สอง เกมที่สอง น่าจะเดินกองโจรหรือเปล่า ไม่เดิน โอ้ เป็นอะไรนี่ ก็เรียกเป็น อ่า จิ้งจก <laughs> เป็นจิ้งจก เป็นจิ้งจกไปนะครับ เป็นจิ้งจก นั่นไง กำลังเป็นที่นิยมกันเลย อืม ไปครับ เป็นกองโจรหกแต้มนะครับ เข้ารูปกองโจรหกแต้ม อืม เอาไงดี มาครับ นั่นไง โจรหกแต้ม มันต้องยกไหนเนาะลืมนะนี่ สิบแปด สิบห้า นี่ไม่ดีแน่ๆนะครับ ต่อ สิบเก้า สิบหก ดีกว่าไหม ไปครับ เวลาจะหมดแล้วด้วย <laughs> เวลาผมจะหมด เสียงสีแดงมันกระพริบเลยเมื่อกี้นี้ ขึ้นไปครับ โจรหกแต้มนะครับ พบกับมาตรฐานเราเป็นมาตรฐาน คิดจนสีกระพริบเลยเมื่อกี้นี้ เวลาแจ้งเตือนเลย ไปครับ ขึ้นมา ถ้าเราเดินยี่สิบสามสิบเก้า ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ดแล้วร่มไปตกหมายเลขเจ็ดเนาะ ลองดูเพื่อดี เพื่อจะดี ไปครับ ต่อขึ้นมา น่าจะเสมอไหมคู่นี้ เกมนี้ หนี ไล่ มานี่ ไปหมายเลขสี่ บนให้กิน มานี่ เสมอครับ เราเสมอไปเลย พบกับเกมที่สามที่สี่ครับ พบกับเกมที่สามที่สี่ การแข่งขันหมากฮอสออนไลน์นะครับ ในแอปหมากฮอสขั้นเทพ ฝั่งนู้นน่าจะเป็นห้าแต้ม หรืออาจจะเป็นโจร ถ้าเขาต่อเข้ามาแทรกเลยนะครับ โอ้เขาไม่ต่อ กำลังจะบอกว่าถ้าเขาต่อเข้ามาเราแทรกยี่สิบสอง สิบแปดเลย แต้มนี้เห็นได้บ่อยนะครับ อืม โอ้โห บุกอย่างเดียวเลยเว้ยคนนี้ ผมก็บุกเหมือนกันแหละ บุกขึ้นไป อืม ต่อครับ ต่อเลย กินไหนดี เขาจะกินไหน อ่า เขากินมานี่เราก็กินไปนะครับ เขากินตัวนู้นอีก เราก็กินอีกตัวหนึ่ง เข้าไปกดดัน เขาน่าจะลงมาสิบแปดทีนี้ สิบสี่มาสิบแปด เพื่อมากดดันเราสามตัว ให้เราเดินไม่ได้ คือยี่สิบเอ็ดก็เดินไม่ได้ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด เดินไม่ได้ เดินได้ตัวเดียวคือตัวนี้ เราเดินได้ตัวเดียว อ่า เขาเส้น เขาเส้นเพื่อมาเข้าฮอต เอาแล้วเราทำไมเราช้าจังทีนี้ เข้ากินสองไปแล้วครับ เราเดินสิบไปหกเลย ให้เขาเลือกกิน กินไหนก็มีค่าเท่ากัน เขากินนู่นก่อนเราก็เดินยี่สิบสอง สิบเจ็ด ไปรองรับการกินช็อตสอง เราก็เข้าฮอตไป ไปเข้าฮอต ไปเข้าฮอต หลายๆตัวเลย เผื่อเขาพลาดเดินมายี่สิบห้าเนาะเออน่ะเห็นไหมพลาดจริงๆนะครับ สิ้นเรื่องสิ้นราว <laughs> ถึงเขาไม่พลาดเขาก็เป็นรองเยอะนะครับเพราะว่า เรามีโอกาสเดินเข้าฮอตสองตัว โอ้เดี๋ยวนี้เดินห้าแต้มกันเยอะนะครับ รองรับห้าแต้ม ตัดข้าง เมื่อกี้เขาไม่ตัดข้างนะ เขาเดินหลังเขาไม่ตัดข้าง งานนี้เบียดไป เดี๋ยวให้เขาลงมาเหมือนเดิม ตามสูตร ยังไงเขาก็ต้องเดินออกไปสิบหก เมื่อออกไปคุณก็โดนกินนะ อ้าวหยุดเดินเฉยๆเลย อย่าบอกนะ อย่าบอกนะ <laughs> ปล่อยเวลาหมด โอ้โคตรเสียดายเลยครับ คู่แข่งกำลังจะปล่อยเวลาหมด เรียบร้อยครับ เวลาหมดนะครับโอเคขอบคุณครับ เราไปดูว่าชุดนี้ ต้องขอโทษผู้รับชมด้วยนะครับที่คู่แข่งปล่อยเวลาหมด